นี่พี่น้อง หลังจากที่เราไปหาหน่อไม้มาแล้วเนาะบาดที่นี่มาปอกเป็นจังซี่แหละพี่น้องหน่อไม้ <laughs> หน่อไม้ฝรั่ง <laughs> หน่อไม้ไร้ขน มาปอกแล้วเป็นจังซี่บัดนี้ข่อยสิมาสับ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 แล้วจะมาทำหน่อไม้ส้มนะพี่น้องหน่อไม้ดองนะ จะมาทำหน่อไม้ไม้ดองสูตรอาจารย์ใจ <laughs> มารับชมกันเลยค่ะพี่น้อง ยำเสร็จแล้วค่ะพี่น้องจ๋าบาดที่นี่สิไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเด้อพี่น้องเด้อเอาไปแช่น้ำ บัดนี้ข่อยสิเอาไปแช่น้ำหนึ่งคืน นะพี่น้องนี่ยำเรียบร้อยแล้ว หน่อไม้ฝรั่งจะไปทำหน่อไม้ดอง <laughs> มารอลุ้นว่าจะเป็นจะมูหรือจะเป็นจา <laughs> แต่ว่าได้อาจารย์ดีพี่น้อง อาจารย์ดีต้องเป็นแท้แน่นอน อาจารย์แอดมินอาจารย์หนุ่มน้ำมนต์ <laughs> คนไข้แน่ อาจารย์ดี อาจารย์ดีบอกข่อย ของดีต้องมีอาจารย์ดี <laughs> เอาไปแช่น้ำก่อนบัดนี้ นี่พี่น้องจ้า เอามาแช่น้ำไว้ได้นี่เดี๋ยวข่อยมาแช่ใส่หม้อเนาะหม้อหม้อใหญ่ เขาก็ได้แช่ใส่หม้อหม้อไว้บัดนี้ รอมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวข่อยสิมาคั่นมาเฮ็ดหน่อไม้ส้มหาเตรียมเตรียมปลูกไว้ เตรียมปลูกเตรียมขวดไว้พี่น้อง <laughs> มอเตอร์ไซค์ <laughs> อย่ามาเบิ่งตอนต่อไปจ้ะพี่น้องจ้า เอา พี่น้องจ้าหลังจากแช่ไว้คืนหนึ่งแล้วเด้อบัดนี้ แช่ไว้หนึ่งคืนนะคะหน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้มสูตรข่อยสูตรอาจารย์ <laughs> สูตรอาจารย์ใจ <laughs> บัดนี้ข่อยจะออกจากน้ำพี่น้องเอาออกจากน้ำมาใส่ มาใส่ ภาชนะที่สะอาดเด้อพี่น้อง ข่อยใส่ถาด เอาออกจากน้ำมันกินกินก็สิกินแบบอ่าคือหน่อไม้ส้มพี่น้องเพราะว่า เพราะว่าเขาแช่น้ำไปคืนหนึ่งเนาะบัดนี้ แช่น้ำข่อยเอาออกจากน้ำแล้วเนาะ ออกจากน้ำบัดนี้เอาเกลือมาใส่พี่น้องเกลือมาใส่ คั่นเกลือ ได้หลายเติบอยู่ เป็นแท้แน่นอนพี่น้องสูตรนี้ <laughs> เพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดแล้วงวดก่อนนั่น บัดนี้เอามาคั่นคั่นจนอ่อนพี่น้องจ๋า หน่อไม้ฝรั่งหน่อไม้ฝรั่งก็เฮ็ดเอ่อ เฮ็ด เฮ็ดได้เนาะหน่อไม้ฝรั่งก็ได้ เว้าแล้วก็อยากแกงฮวกเนาะพี่น้อง แกงใส่ไก่ก็แซ่บหน่อไม้ส้ม บัดนี้สิเอามาคั่นเด้อพี่น้องจ๋ามาเบิ่งตอนคั่นเด้อบัดนี้ คั่นจนอ่อนแล้วพี่น้อง พี่น้องบัดนี้ สิคั่นใส่เกลือเด้อเกลือกาเอาเด้อพี่น้อง เกลือเม็ดใหญ่ข่อยกาเอาได้นี่ข่อยสิกาเอา <laughs> ไม่มีตวงเด้อค่ะพี่น้องไม่มีตวง กาเอา แล้วก็คั่นคั่นจนอ่อนพี่น้องบัดนี้กาเอาย้อนหยังเต เอามาใจแล้วจะเอาใส่หลายเกินประมาณ ข่อยกาถือเพราะว่าข่อยเฮ็ดแล้วรอบหนึ่งเนาะ เฮามาเอาซิมเอามือแตะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอามือแตะดู เอามือแตะดูด้วยค่ะ ปาดมีหอดใบไผ่พี่น้อง <laughs> เอาใจน้ำกันหลบเพียงให้เป็นพยานว่าหน่อไม้ของจริง <laughs> ไปแซ่หอดใบไผ่ขึ้นหนึ่ง คั่นจนอ่อนพี่น้องจ๋าคั้นจนอ่อนนะคะคั้นจนนิ่มเลยอ่อนเข้าหากัน คั้นไป แล้วบัดนี้ก่อนสิเอาใส่ปุกหาภาภาชนะได้เอาปุกเอาปุกหรือว่าขวดน้ำขวดน้อยก็ได้พี่น้องเอาแง่เอาทางลงไปเพราะแต่ว่าข่อยได้ปุกแก้ว ข่อยได้ปุกแก้วพี่น้องจ๋า คั้นจนอ่อนแล้วก็ใส่ปุกเด้อพี่น้องเด้อ ฟังเสียงคั้นความกรอบ นี่ คั้นเฮากะว่าเข้ากับเข้าเกลือแล้วมาเนี่ยเอามือแตะเบิ่งเด้อพี่น้อง เอามือแตะดู โอเคข่อยสิคั่นไปอีกไปเรื่อยๆเนาะคั่นกับคั่นเป็นสุคนเนาะพี่น้องคั่นไปอีกเรื่อยๆ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องจ๋า นี่คั่นเรียบร้อยแล้วเอาใส่ปุกนี่เป็นจังซี่พี่น้อง เอาใส่ปุกประเด็นเอาน้ำที่ว่าเฮาคั่นเด้อพี่น้องเด้อเฮาเอาใส่เด้อ น้ำที่เฮาเอาออกจากน้ำอ่าแช่มาแหละ คั่นเอาเทใส่บัดนี้คั่นคั่นน้ำหน่อยเอาเอาน้ำเปล่า เทใส่ตอนคั่นก็ได้พี่น้อง นี่เรียบร้อยแล้ว เฮ็ดว่างหันได้สามปุกอันนี้เอาปุกหน่อไม้ส้มเก่ามาใส่พี่น้อง ปุกหน่อไม้ส้มเก่าที่ซื้อกินเอามาใส่ อันนี้เฮ็ดก้อนพี่น้องอันนี้เฮ็ดก่อนสองวันนะคะ เป็นแล้วนี่เห็นบ่ขาวเลยค่ะถ้าเป็นแล้วสิเป็นลักษณะนี้พี่น้อง นี่ขาวเลยนี่ อันนี้เฮ็ดก่อนได้สามปุกที่เอามางวดก่อนน่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อต่างแดน สูตรนี้ไปใส่เป็นแท้แน่นอนนี่เห็นบ่ หาแนวมาแกงใส่บัดนี้ โอเคได้อค่ะพี่น้องขอบคุณทุกกดติดตามขอบขอบคุณที่เขามารับชมเด้อค่ะเด้อเอามาให้เบิงหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้ดองสูตรยายกลม <laughs> ไปเฮ็ดกินเด้อปิดฝาแน่นๆพี่น้องวันนี้ยามสิกินจังก่อยเปิดฝาเด้อพี่น้องค่ะโอเคค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ